สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weekday Tips ช่องที่จะมาแชร์ทิปส์และเทคนิคดีๆ ให้กับวันทำงานของคุณ ซึ่งคลิปในวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการใช้ฟังก์ชัน vlookup ใน Excel หลายคนน่าจะคงเคยได้ยินหรือคุ้นเคยกับฟังก์ชัน vlookup กันมาแล้ว แต่พอจะรู้ไหมคะว่า ยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับ vlookup นั่นก็คือ hlookup ส่วน hlookup จะต่างจาก vlookup ยังไง เรามารอติดตามชมท้ายคลิปไปพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่น Weekday Tips ต้องขอจำลองข้อมูล เพื่อใช้ในการทำ vlookup ในวันนี้นะคะ ข้อมูลของเราจะประกอบไปด้วย สาม ส่วน หนึ่ง ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า หรือที่เรียกว่า Customer Master Customer Master ประกอบไปด้วย ข้อมูลที่เป็นรหัสลูกค้าหรือ Customer ไอ ดี Customer Name และ Province หรือจังหวัดที่ลูกค้าอาศัยอยู่ ข้อมูลส่วนที่ สอง คือข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า ซึ่งประกอบไปด้วย Product Code หรือรหัสสินค้า รายละเอียดของสินค้า ประเภทของสินค้า และราคาขายต่อหน่วย ข้อมูลส่วนสุดท้าย คือข้อมูลเกี่ยวกับยอดขาย ซึ่งประกอบไปด้วยวันที่ใน Invoice รหัสลูกค้าหรือ Customer ไอ ดี Product Code หรือรหัสสินค้าจำนวนสินค้าที่ขายได้ และสุดท้ายก็คือยอดขายที่เป็นจำนวนเงิน ถ้าเรามีข้อมูลการขายเพียงแค่ตารางนี้ตารางเดียว เราไม่สามารถบอกได้ว่า ในแต่ละ transaction ของการขายของเรา เป็นการขายสินค้าประเภทไหน หรือขายไปให้กับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดไหน แต่เรารู้ว่าจากข้อมูลอีกสองส่วนที่เรามี จะสามารถตอบคำถามนั้นได้ โดยการใช้ฟังก์ชัน vlookup นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปทำ vlookup เราจะต้องระบุ สาม อย่างนี้ให้ได้ก่อน อย่างแรก อะไรคือตัวเชื่อมของ สอง table หรือที่เรียกว่า lookup value สอง คือ ระบุตำแหน่งของ table ข้อมูลที่เราต้องการ และ สาม ใน table นั้น คอลัมน์ของข้อมูลที่เราต้องการ อยู่ห่างจากคอลัมน์ของตัวเชื่อมไปกี่คอลัมน์ โดยนับจากทางซ้ายไปขวา พูดแบบนี้สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่เห็นภาพนัก งั้นเดี๋ยวเราไปลองทำ vlookup พร้อมกันเลยค่ะ มาที่ Table Sale หรือข้อมูลการขาย ที่เราอยากจะรู้ว่า Product Code ที่แสดงอยู่ตรงนี้ หมายถึงสินค้าประเภทไหน เราสามารถทำได้โดยการ insert column ตั้งชื่อว่า product type จากนั้นเราจะใช้ vlookup ในการหา การเขียน formula สามารถเขียนตรงๆเข้าไปที่เซลล์นั้นได้เลย หรือเราไปที่ Formula Bar และกด Insert Function แบบนี้ก็ได้ จากนั้นก็พิมพ์ฟังก์ชันที่เราต้องการ vlookup คลิกโอเค จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรากรอกข้อมูล สาม อย่าง ที่เราได้เกริ่นไว้ก่อนหน้า อันดับแรกก็คือ lookup value หรือตัวเชื่อมของ สอง table นั่นเอง ในที่นี้ก็คือ product code จากนั้นเป็นการระบุตำแหน่งของตารางข้อมูลที่เราต้องการ ซึ่งตารางข้อมูลของ Product ก็คือ Product Master เราก็เลือกตามนี้ และสุดท้ายคือการระบุตำแหน่งของคอลัมน์ของข้อมูลที่เราต้องการ ว่าอยู่ห่างจากคอลัมน์ของตัวเชื่อมไปกี่คอลัมน์ โดยที่คอลัมน์ตัวเชื่อมเราจะเริ่มนับ หนึ่ง เสมอ และเป็นการนับจากทางซ้ายไปขวา หนึ่ง สอง สาม เราก็จะพบว่า Product Code ดี ดี ศูนย์ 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 หนึ่ง คือสินค้าประเภทตู้ สามารถกลับไปเช็คได้ที่หน้า Product Master ว่าสินค้า ดี ดี ศูนย์ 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 หนึ่ง คือ Product Type ประเภทตู้หรือ Cupboard นั่นเอง และเราก็ลากสูตรหรือ Copy สูตรลงมา เพื่อดูว่า Product Code ตัวอื่นๆ คือสินค้าประเภทใด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จการทำ vlookup แล้ว ตามที่ได้เกริ่นไว้ในตอนต้นคลิป ว่าวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการใช้ฟังก์ชัน hlookup ด้วย ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ข้อมูลของเราจะได้รับการจัดเรียงในแนวตั้งแบบนี้ แต่เป็นการจัดเรียงในลักษณะของแนวนอนหรือตามโรแบบนี้แทน ซึ่งถ้าข้อมูลของเราจัดเรียงแบบนี้ แทนที่เราจะใช้ฟังก์ชัน vlookup เราจะต้องใช้ฟังก์ชัน hlookup ในการหาข้อมูลแทน คล้ายกับการทำ vlookup คือเราจะต้องระบุข้อมูล สาม อย่างให้ได้ในการทำ hlookup อันดับแรกก็คือต้องระบุตัวเชื่อมของ สอง Table อันดับที่ สอง คือระบุตำแหน่งของ Table ข้อมูลที่เราต้องการ และสุดท้ายคือระบุว่าแถวของข้อมูลที่เราต้องการอยู่ห่างจากแถวของตัวเชื่อมไปกี่แถวหรือกี่โร โดยนับจากบนลงล่าง เรามาลองทำกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมคือมาที่หน้าเซลล์หรือข้อมูลการขาย เราอยากจะหาว่า Product Type ของแต่ละ Product Code คืออะไร เราก็ Insert Column ใส่หัวเป็น Product Type จากนั้นเราก็จะใช้ฟังก์ชัน hlookup คลิกโอเค หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ เราจะต้องระบุ สาม อย่าง อันดับแรกก็คือ lookup value หรือตัวเชื่อม ซึ่งก็คือ product code นั่นเอง ในส่วนของตารางข้อมูลที่เราต้องการ ในที่นี้จะเป็นตารางใหม่ที่มีลักษณะของการเรียงข้อมูลในแบบแนวนอน จากนั้นเราก็เลือก area ของข้อมูลที่เราต้องการ และ สาม คือการนับว่า row ของข้อมูลที่เราต้องการอยู่ห่างจาก row ของตัวเชื่อมมากี่ row โดยที่ row ของตัวเชื่อมจะนับ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็จบไปแล้วนะกับเทคนิคและวิธีการใช้ฟังก์ชัน vlookup และ hlookup หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับวันทำงานของทุกคน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของช่อง Weekday Tips ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ส่วนคลิปหน้าเราจะมีทิปหรือเทคนิคอะไรดีๆมาฝาก ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ